การที่เอาโปรแกรมมาปนกับการอัปเดตระบบแล้วเกี่ยวกับกู้เงินด้วยเนี่ยผมเกิดมาผมเพิ่งเคยเห็นนะ
ครับ
นะครับผมว่าอันนี้มันเป็นกรณีศึกษาใหม่เอี่ยมเลยว่าเอ๊ะเขามาทำอย่างเงี้ยได้ไงแล้วแล้วทางการเนี่ยผมว่าก็ยังไม่รู้หรอกว่าเวลาเราซื้อมือถือเข้ามาเนี่ยเขาโหลดอะไรมาบ้างผมว่าควรจะเอาตัวนี้เป็นกรณีศึกษากับทุกแพลตฟอร์มนะ
อืม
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 ไม่ใช่ของเขาเท่านั้นทุกแพลตฟอร์มเลยทุกค่ายมือทุกค่ายที่ให้ให้ขายโทรศัพท์มือถือเอามาไล่ดูให้หมดเลยว่าคนซื้อมาแกะกล่องพลาสติกเปิดพลาสติกมาเนี่ยลงโปรแกรมเสร็จเนี่ยคุณโหลดอะไรมาบ้างตอนนี้โหลดกันมาเพียบเลยถูกไหม
ครับ
ค่ะ
มีโปรแกรม Calendar มีกล้องมีโปรแกรมอรรถประโยชน์อะไรเต็มหมด
อืม
ซึ่งโปรแกรมเหล่านี้อันไหนที่ขอข้อมูลส่วนบุคคลไปบ้าง
อืม
ก็ให้ pop-up มาเตือนให้มันชัดเจนไปเลย
อืม
ไม่ใช่มารวมกันอยู่อย่างนี้แล้วก็คนก็นึกว่าเป็นโปรแกรมเกี่ยวกับ โอ เอส แล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่ที่แท้มันเอาข้อมูลก็ต้องดูก่อนว่าโปรแกรมเนี้ยไอ้สองโปรแกรมที่คุณขึ้นมาเนี่ยไอ้ Fineasy สินเชื่อความสุขเนี่ยมันเอาข้อมูลอะไรไปบ้างแล้วมันขอไหม
ก่อนไปรับชมรบกวนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรา
สำหรับผู้ที่ใช้โทรศัพท์ OPPO กับ Realme เราได้รับทราบข่าวกันมาใครติดตามกันมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ ว่ามีแอป สอง แอปที่ติดตั้งเข้ามาในระบบอัตโนมัติเลย โดยที่เราไม่ได้ให้ความยินยอม และเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ในเชิงของปรากฏการณ์ข่าวเราน่าจะทราบกันดี แต่ว่าอยากจะให้คุณผู้ชมไปดูข้ามไปดูเรื่องของ action ของแต่ละหน่วยงานต่างๆ ที่เกิดขึ้นเลยนะครับ
อืม
ถ้าหากเราไปดูเนี่ยก็จะมีหน่วยงานหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แต่สภาองค์กรผู้บริโภคก็ยิงตรงไปที่ ห้า หน่วยงานครับห้าหน่วยงานนี้เป็น ห้า หน่วยงานที่อยากจะให้มาช่วยเหลือในเรื่องของแอปพลิเคชันที่เข้าไปติดตั้ง สอง แอปนี้ ไม่ว่าจะเป็นสคบ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่าสคส
ค่ะ
กสทช
ดีอี
กระทรวง ดีอี และแบงก์ชาติครับ เพราะแอปนี้เป็นแอปที่เกี่ยวกับการกู้เงิน
อืมเอาล่ะ
ต้องมีนะฮะ ต้องแบงก์ชาติต้องเกี่ยวข้องด้วย และ action ต่อจากนี้นะครับก็จะเป็น action ที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานต่างๆที่ออกมาพูดถึง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของกสทช.เอง กระทรวง ดี อี เองก็มีแล้วนะครับ
Oppo เองก็มีการออกแถลงการบางส่วนออกมาแล้ว แต่ว่ามันไม่ไม่เคลียร์คุณผู้ชม เพราะสิ่งที่ประชาชนอยากจะรู้ก็คือว่ามันเกิดขึ้นแล้วและใครจะต้องรับผิดชอบกับเรื่องนี้
ครับ
มันเข้าข่ายวัวหายล้อมคอกนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นมาใครจะต้องเป็นคนติดตามและรับผิดชอบกับประเด็นที่เกิดขึ้นทั้งฝั่ง Realme และฝั่ง Oppo เราจะไปสนทนากับผู้เชี่ยวชาญ
เอาล่ะนะครับ วันนี้เราก็ได้เชิญมานะครับ เป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงเลยนะครับ แล้วก็อยู่ในวงการนี้มาอย่างยาวนานนะครับ เดี๋ยวขอเชิญพบกับดร.ปริญญาหอมอเนกนะครับ ประกาศประธานกรรมการบริหารของบริษัท เอซิด Professional Center เป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับ คณะกรรมการกำกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีครับผม
อาจารย์ครับต้องถามคำถามแรกแบบนี้ก่อนเลยว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์
สวัสดีค่ะ
Oppo กับ Realme ที่มีแอป สอง แอปนี้เข้ามาติดตั้งเนี่ยและเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลของเราลำดับแรกต้องถามแบบนี้ก่อนว่าใครจะต้องเป็นคนรับผิดชอบในเรื่องนี้นะครับและใครจะต้องเป็นคนที่ออกมาแถลงแล้วก็จัดการเรื่องนี้ให้เป็นให้เด็ดขาดนะครับอาจารย์
อืม
ครับเรื่องนี้มันก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ที่เพิ่งเกิดมานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยมันมีแอปที่ preload มากับโทรศัพท์มือถือใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android จะมีแอป preload มาแอป Calendar แอปอะไรต่างๆกล้องเกิ้งอะไรต่างๆมันจะมากับกับมือถือถูกไหมครับ เพียงแต่ว่าแอปทางด้านการเงินเนี่ยจะไม่มีมาก่อนถูกไหมครับ
ค่ะ
ทั้ง iOS และ Android จะไม่มีแอปการเงิน ถ้าเราจะโหลดแอปการเงินเนี่ยเราต้องเข้า App Store Play Store ถูกไหมแต่แอปตัวนี้เนี่ยมันแปลกมันถือว่าเป็นเคสเคสใหม่เลยที่มันแปลกตรงที่ว่าทางผู้ให้การมือถือเนี่ยเขาเอาแอปนี้ไปอ้างอิงกับระบบปฏิบัติการของเขากับการทำงานของเขาเหมือนกับว่าเราต้องอัปเดต
อืม
โอ เอส ถูกไหมครับเราใช้เราใช้ iPhone เราก็ต้องอัปเดต iOS เป็นเวอร์ชัน สิบแปดจุดสองจุดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย Android ก็เหมือนกัน แต่ตัวนี้แอปเนี้ยมันมีการเกี่ยวข้องกับระบบของเขา
อือฮึ
ซึ่งเขาก็อ้างว่าแอปเนี้ยมันลบไม่ได้ก็คือ
ครับ
ถ้าลบปุ๊บเนี่ยไม่ได้ช่วยว่าเดี๋ยวพออัพใหม่มันก็มาอีก
ค่ะ
อะไรเงี้ยแล้วเขาบอกว่าเพื่อประสิทธิภาพในการทำงานของเขาขณะเดียวกันก็เป็นแอปเกี่ยวกับการกู้เงินยืมเงินด้วย ซึ่งเป็นครั้งแรกที่มีเหตุการณ์แบบนี้ปกติแอปเกี่ยวกับเงินเงินทองทองเนี่ยมันอยู่ที่เราถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ว่าจะโหลดไม่โหลดอยู่ที่ความสมัครใจของผู้ใช้มือถือ ถ้าผมผมไม่โหลดแอปนี้มันก็ไม่สามารถมาอยู่ในเครื่องผมได้ แต่ตอนนี้มันมาเลยมันมาแบบไฟบังคับ
อืม
และเกี่ยวกับเสถียรภาพความความมั่นคงของระบบ การทำงานประสิทธิภาพของเครื่องเนี่ยซึ่งผมว่ามันแปลก อันนี้ผมว่ามันแปลกมันควรจะแยกแยะออกไปเลยว่าแอปเกี่ยวกับประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องก็คือตัว โอ เอส ของมันนะอันนึงแยกไปเลย ส่วนแอปการเงินมันก็ควรจะเป็นแอปการเงิน แล้วก็จริงๆแล้วแอปพวกนี้ถ้ามัน preload มาเลยเนี่ยมันจะไม่ได้ขออนุญาต
อืม
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราซื้อเครื่องมาแล้วเปิดเครื่อง แล้วมันขออนุญาตเราก่อนว่ามันจะเอาข้อมูลอะไรเราไปบ้างแล้วเอาไปทำอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันขออนุญาตเราแล้วเราไปยอมโดยที่เราอ่านแล้วโอเคเนี่ยอันนี้เขาไม่ผิด แต่ถ้าเกิดอยู่ๆโหลดมาไม่ขออนุญาตเลยเอาข้อมูลไปทำอะไรเนี่ย อันนี้ผิดกฎหมาย พี ดี พี เอ แน่นอน
อ๋อเอาล่ะ
ครับ
นะครับมันต้องพิสูจน์แต่ต้องพิสูจน์หลักฐานตอนนี้ผมยังไม่สรุปนะ ว่าเขาผิด
ครับ
ค่ะ
หรือถูก แต่การเอาข้อมูลประชาชนไปโดยที่ประชาชนไม่ได้ยินยอมไม่อนุญาตเนี่ยมีความผิด
ค่ะ
พี ดี พี เอ แน่นอน แต่ถ้าเกิดเขา pop up มาเปิดเครื่องแล้วเขาขอว่าเราเขาจะเอาข้อมูลเราไปส่งเสริมการขายไปวิเคราะห์เพื่อประโยชน์อะไรของเราแล้วเราไปเยียดกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ผิด
ครับ
แต่นี่อยากจะเตือนประชาชนทุกคนว่าเวลาแอปอย่าอย่ามาซีเรียสแค่แอปนี้ อย่าให้ซีเรียสทุกแอปเลยตอนนี้ที่มันมาในมือถือทั้งทุกค่ายเนี่ยว่าถ้ามันขอนู่นขอนี่อะไรเนี่ย
อืม
เราควรจะ no ไว้ก่อน
ครับ
อืม
นะควรจะไม่ไม่โอเค ถ้าเราไปเยสแล้วเนี่ย ก็ถือว่าเรายินยอมเราเอาผิดเขาเรื่อง พี ดี พี เอ ไม่ได้นะ
นั่นแหละครับ
ค่ะ
เพราะเรายินยอมให้เขาเนี่ย
อาจารย์
ยอมเก็บข้อมูลเราอะไรแบบนี้ครับผม
ทีนี้กลับ กลับมาที่แอปตัวนี้เนี่ยค่ะอาจารย์ อย่างที่ว่ามันก็เป็น เป็นเรื่องใหม่แล้วมัน มัน มันประกอบติดมากับตัวเครื่องกับระบบปฏิบัติการไปแล้ว
มันไม่ได้ขออนุญาตเราสิ
สิ่งที่อยากทราบก็คือว่าหลังจากนี้ล่ะคะ หากการกระทำของเขาเนี่ยเข้าข่ายผิดกฎหมาย จะต้องเป็นหน่วยงานไหนที่ไปบังคับใช้กฎหมาย เป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษหรือดำเนินมาตรการใดก็ตามเพื่อคุ้มครองประชาชน
คือการทำผิดกฎหมายเนี่ยมันมีหลายกฎหมายนะมีพรบการทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พรบไซเบอร์ที่บังคับ ซี ไอ พรบการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่สคสเราเนี่ยดูแลอยู่มันก็ต้องดูว่าไปละเมิดกฎหมายข้อไหน ถ้าละเมิดการขอข้อมูลประชาชนโดยประชาชนไม่ยินยอม อันนี้สคสเราจัดการได้เลย
ครับ
ค่ะ
นะข้อมูลเอาไปโดยที่ไม่บอกก่อนว่าอยู่จะเอาไปทำอะไรไม่ได้ยินยอมเนี่ยอันนี้เกี่ยวกับสคสโดยตรงแต่ถ้าเกิดมันไปเข้ากฎหมายข้ออื่นพรบคอมพรบตัวอื่นเนี่ยนะเดี๋ยวนี้ก็มีก็มีสคบใช่ไหมคุ้มครองผู้บริโภคในคดีเคสบอสอะไรต่างๆก็เป็นเกี่ยวกับสคบไปอะไรไปเพราะฉะนั้นต้องดูตามกฎหมายด้วยถ้าเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารมือถงมือถือค่ายมือถือก็เกี่ยวกับกสทชซึ่งวันนี้เขาเรียกคุยถูกไหมผมว่าเราใจเย็นๆเราพิสูจน์หลักฐานก่อนว่ามันไปเข้าข้อไหนของมาตราอะไรกฎหมายอะไรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายนั้นน่ะ
ค่ะ อืม
ต้อง execute ต้องบังคับใช้ตอนนี้ก็เรียกเข้ามาให้ข้อมูลก่อนทั้งสคสสกสทช
ค่ะ
สคบห้าหน่วยงานที่คุณขึ้นบนจอตอนนี้เรียกเข้ามาให้ข้อมูลหมดแล้ว
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่พิสูจน์ทราบหลักฐานและเจตนาของเขาและ action ที่เขาจะทำต่อไปว่าเขาจะเอาออกไม่เอาออกอะไรยังไงตรงนี้บริษัทมือถือก็ต้องรับไปเต็มๆอยู่แล้วเพราะว่าเขาเป็นคนติดตั้งโปรแกรมนี้มาส่วน
ครับ
telco นะที่เป็นผู้ให้บริการมือถือนี่ก็รองลงมานะครับว่าว่าว่าเกี่ยวข้องหรือเปล่าเขาต้องพิสูจน์ทราบแต่ตอนนี้บริษัทมือถือเองที่เขาเป็นผู้ผลิตและเขา preload มาเนี่ยอันนี้เขาต้องมาชี้แจงกับเราก่อนนะครับเราก็ว่ากันตามพยานหลักฐานครับว่าเขาทำอะไรแล้วเขาเอาข้อมูลไปยังเกิดความเสียหายหรือไม่อย่างไรแต่ไงเขาก็ต้องชี้แจงครับซึ่งตอนนี้ที่เขาแจ้งมาในเมื่อสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่พอ
อืม ค่ะ
นะครับต้อง
ครับ
อืม
ชัดเจนแล้วก็แล้วก็เป็นประโยชน์กับประชาชนมากกว่านี้เราถึงจะไปขั้นตอนต่อไปได้ครับผม
ทีนี้ต่ออืม
อาจารย์คะ ทีนี้อยากจะเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ก็คือมาตรสิ่งที่หน่วยงานรัฐกำลังเร่งทำอยู่ตอนนี้ เพราะมันเป็นเรื่องใหม่ก็คือขอข้อมูลมาก่อนและดำเนินการในเชิงของการปราบปรามและแก้ไข เรียนถามในเชิงของการป้องกันนะคะอาจารย์ กฎหมายที่เรามีอยู่ตอนนี้เมื่อเกิดเหตุการณ์เนี้ย
คือเนื่องจากเคสเคสนี้มันเป็นเคสใหม่อยู่ๆเราจะไปออกกฎบอกว่าบริษัทมือถือทุกยี่ห้อเธอต้องทำตามฉันนะยังถึงสองสามสี่เนี่ยมันยังไม่มีนะในเมืองนอกเขาก็ไม่ได้ทำเพราะว่าเคสพวกนี้มันยังไม่มีแต่ตอนนี้ก็เป็นเคสแรกที่ผมเห็นว่าโปรแกรมเกี่ยวกับการเงินเนี่ยไปผูกกับระบบราชการเกี่ยวข้องกับความ
ใช่ อืม อืม ค่ะ
stable ความความสามารถความมั่นคงของระบบเนี่ยผมเกิดมาผมไม่เคยเจอ
อืม
อืม
นะแล้วที่เขาแจ้งมาเมื่อวานเนี่ยผมก็อ่านผมว่ามันก็แปลกๆก็คือว่าหมายความว่าเอ๊ะไอ้โปรแกรมการเงินมาไปเกี่ยวข้องกับความนิ่งของระบบได้ยังไงอะไรเงี้ยมัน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 แปลกไงเพราะฉะนั้นการที่จะออกประกาศอะไรเขาปฏิบัติเนี่ยต้องดูกรณีก่อนว่ามันมีความเกี่ยวข้องไงถ้าคุณจะเอาข้อมูลที่เอาข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนไปแล้วคุณไม่ขอเนี่ยอันนี้คุณผิดเต็มๆอยู่แล้ว
อืม
นะผมว่าอันนี้เรามองเป็นกรณีศึกษาดีกว่า แล้วก็ให้โอกาสเขาปรับปรุงแก้ไขให้ให้เร็วนะ อันนี้ต้องเร็วนะ ภายในยี่สิบสี่
อืม
ชั่วโมง สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้อยู่ต้องชัดกว่านี้
อืม
นะที่เขาแจ้งมาผมว่าเบื้องต้นแต่มันยังไม่ชัดถูกไหมเราอ่านแล้วยังเรายังไม่เรายังไม่ชัด
ครับ
ผมคิดว่าเขาน่าจะออกประกาศเพิ่ม แล้วก็ชี้แจงให้ชัดไปเลยว่าโปรแกรมนี้ให้แยกขาดกับเรื่องระบบปฏิบัติการเขาไม่ควรเอามาปนกัน โปรแกรมเกี่ยวกับการเงินเนี่ยลูกค้ามือถือเขามีสิทธิ์เลือกที่จะโหลดก็ได้ไม่โหลดก็ได้ ถ้าโหลดมาแล้วขอข้อมูลลูกค้าเยดเอง อันนี้ว่าไปอย่างอยากกู้เงินว่าไปอย่าง แต่ตัว
อืม
โอ โอ เอส ไม่ควรจะมาเกี่ยวข้องกับเรื่องข้อมูลส่วนบุคคล
ค่ะ
นะครับ อันนี้อยากให้เขาทำให้มันชัดเจนขึ้นครับ
ครับในกรณีแบบนี้เดี๋ยวแยกเป็นสองเรื่องสองราวก่อนเรื่องของการเอาผิดเนี่ยก็คือตัวของทางด้านของค่ายมือถือเจ้าของโทรศัพท์มือถือสองแบรนด์นี้เข้ามาชี้แจงแต่ว่าคำถามคือเขาได้ข้อมูลไปแล้วครับอาจารย์เขาได้ข้อมูลเราไปแล้วตรงนี้มันน่ากลัวยังไงครับสำหรับตัวเจ้าของแอป
เอามาน่ากลัวตรงที่ว่าเขาเอาข้อมูลเราไปทำอะไร คือกฎหมาย
อืม
พี ดี พี เอ เนี่ยบอกไว้ว่าคุณหมอบอกว่า ถ้าคุณจะขอข้อมูลลูกค้าคุณขอได้เขาไม่ได้ห้าม แต่คุณต้องบอกว่าคุณจะเอาไปทำอะไร และผู้ใช้ต้องมี
อืม
consent ต้องยินยอมก่อนว่าอ่ะฉันให้เธอเอาข้อมูลเช่นจะจะส่งเมลมาโฆษณาสินค้า ถ้าเราไปยอมเขาเนี่ยเขาส่งเมลมาโฆษณาสินค้าเราทุกวันเราเบื่อรำคาญ เราก็ unsubscribe ไปยกเลิกได้ สิทธิ์ที่เคยยอมก็สามารถจะยกเลิกได้ ไม่ใช่ปัญหาแต่เนี้ยมันเหมือนกับมาเอาข้อมูลไปหรือเปล่าเนี่ย
อืม
ตอนนี้เราก็ยังมโนอยู่ ว่าเขาเอาข้อมูลเราไปแน่เลย ชื่อที่อยู่นามสกุลเบอร์โทรศัพท์อีเมล แต่เรายังพิสูจน์ทราบไม่ได้ว่าแอปพวกนี้เอาข้อมูลอะไรเราไปบ้าง เราต้องได้ตรงนั้นก่อน
อืม
และข้อมูลเหล่านั้นน่ะถ้าเอาไปทำตามวัตถุประสงค์ของแอปเขาหรือเปล่า
อืม
เช่นถ้าเอาไปเพราะคุณมีวัตถุประสงค์ในการกู้เงิน เช่นแอปเขา pop up ขึ้นมาบอกว่าคุณจะกู้ใช่ไหม คุณจะให้ข้อมูลดังต่อไปนี้นะ ชื่อที่อยู่นามสกุลเบอร์โทรศัพท์ ถ้าเราไปยอมเขาเองแล้วยอมอยากกู้อันนี้เขาไม่ผิด
ครับ
แต่ถ้าเกิดเขาไม่บอกเราเลยว่าเอาข้อมูลไปประมวลผลในการกู้เนี่ยทั้งที่เราไม่ได้อยากกู้เลยเนี่ย อันนี้ผิดเต็มๆเลย
อืม
อืม
เขาต้องทำเขาต้องปฏิบัติกฎหมาย
ทีนี้เราจะสืบทราบ เราจะสืบไปทราบถึงตรงนั้นได้ยังไงทางตัว
ก็จากการสัมภาษณ์วันนี้จากการที่เชิญเขามาคุยวันนี้ ผม
อืม
อา
ว่าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่สี่แปดชั่วโมงนี้รู้เรื่องละ
อาครับ
อ๋อ
รู้เรื่องแล้วว่าเขาเอาข้อมูลเราไปทำอะไร
ก็ต้อง
ถ้าเอาไปทำโดยไม่ชอบเนี่ย ไม่ถูกต้องเนี่ยต้องโดนแน่นอน นะครับ แต่ถ้าเขาชี้แจงได้ว่าเขาไม่ได้ข้อมูลเราไปทำอะไรเลย ตอนนี้เรายังไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ย อันนี้เราก็อาจจะยังเอาผิดเขาไม่ได้ เพราะว่าเขาอาจจะเก็บ แต่ว่ายังไม่ได้เอาไปทำอะไรแต่จริงๆแล้วแต่จริงเก็บโดยไม่ขอเนี่ยถ้าอ่านกฎหมายก็ผิดแล้วนะ
ไม่ได้เอาไปทำอะไร
นั่นน่ะสิคะ
อืม
มันเล็กโดยไม่ได้ขอเนี่ยอย่างเช่นแอบถ่ายกล้องวงจรปิดลูกค้ามาในร้านแล้วไม่บอกลูกค้ามีกล้องในร้านเนี่ยอันนี้ผิดแล้วนะ
นั่นน่ะสิ ใช่ครับ
อืม
ขณะนี้ยังไม่ได้เอาวิดีโอลูกค้าไปทำอะไรเลยเนี่ยก็ต้องแตะแปะป้ายตัวโตๆว่าขณะนี้ในร้านเรามีกล้องวงจรปิดนะ
อา
ให้อยู่ระวังไว้นะว่าอยู่ทำอะไรเนี่ยเราบันทึกภาพอยู่นะ
ค่ะ
อะไรแบบนี้ครับ
อา
แล้ว
ครับ
ครับ
จากจากกรณีศึกษาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยค่ะ อาจารย์เห็นว่าต่อไปเนี่ยทาง ทางการทัน ทางการไทยหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องมาออกแบบอะไรกันใหม่ไหมคะ
เพราะอันนี้อันนี้ต้องเข้มงวดละเพราะว่าอันนี้เราจะไปโทษ regulator โทษทางการไม่ได้นะเพราะว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย
อืม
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 นะการที่เอาโปรแกรมมาปนกับการอัปเดตระบบแล้วเกี่ยวกับกู้เงินด้วยเนี่ยผมเกิดมาผมเพิ่งเคยเห็นนะ
<chuckles> ครับ
นะครับผมว่าอันนี้มันเป็นกรณีศึกษาใหม่เอี่ยมเลยว่าเอ๊ะเขามาทำอย่างเงี้ยได้ไงแล้วแล้วทางการเนี่ยผมว่าก็ยังไม่รู้หรอกว่าเวลาเราซื้อมือถือเข้ามาเนี่ยเขาโหลดอะไรมาบ้างผมว่าควรจะเอาตัวนี้เป็นกรณีศึกษากับทุกแพลตฟอร์มนะ
อืม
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 ไม่ใช่ของเขาเท่านั้นทุกแพลตฟอร์มเลยทุกค่ายมือทุกค่ายที่ให้ให้ขายโทรศัพท์มือถือเอามาไล่ดูให้หมดเลยว่าคนซื้อมาแกะกล่องพลาสติกเปิดพลาสติกมาเนี่ยลงโปรแกรมเสร็จเนี่ยคุณโหลดอะไรมาบ้างตอนนี้โหลดกันมาเพียบเลยถูกไหม
อืม
ครับ
ค่ะ
มีโปรแกรม Calendar มีกล้องมีโปรแกรมอรรถประโยชน์อะไรเต็มหมด
อืม
ซึ่งโปรแกรมเหล่านี้อันไหนที่ขอข้อมูลส่วนบุคคลไปบ้าง
อืม
ก็ให้ pop-up มาเตือนให้มันชัดเจนไปเลย
อืม
ไม่ใช่มารวมกันอยู่อย่างนี้แล้วก็คนก็นึกว่าเป็นโปรแกรมเกี่ยวกับ โอ เอส แล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่ที่แท้มันเอาข้อมูลก็ต้องดูก่อนว่าโปรแกรมนี้ไอ้สองโปรแกรมที่คุณขึ้นมาเนี่ยไอ้ Fineasy สินเชื่อความสุขเนี่ยมันเอาข้อมูลอะไรไปบ้างแล้วมันขอไหมเอาจุดนี้ก่อน
อืม
ทีนี้
ค่ะ
หนึ่งเอาข้อมูลอะไรไปบ้างสองขอไหม
ครับ
อืม
ครับ
ถ้าไม่ขอนี่ผิดเต็มๆอยู่แล้วแล้วข้อมูลเหล่านี้วัตถุประสงค์ที่ you เอาไปเนี่ย I ไม่ได้อยากจะกู้เงิน you อะ you เอามาทำไม
ครับ
อืม
อ่ะอันนี้คือจุดตรงนี้มากกว่าคิดว่ารอสักยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือสี่แปดชั่วโมงหลังจากนี้คุณอาจจะทำรายการขึ้นมาใหม่คุณน่าจะได้อะไรที่มันชัดเจนกว่านี้ตอนนี้ถ้าเราวิพากษ์ไปก็เป็นการมโน
ครับ
อืม
ใช่ครับ
รอหลักฐานนิดนึงถ้าเรามาสัมภาษณ์กันอีกรอบหนึ่งนะ
ครับ
ค่ะ
ได้ครับ ณ ปัจจุบันตอนนี้ก็เรียก OPPO กับ Realme เข้าไปชี้แจง แต่ประเด็นคือตัวหลายๆคนสงสัยอาจารย์จะไปถึงเจ้าของแอปไหมว่าเขาเคยดีลอะไรกันไหม หรือว่าเราจะต้องสุดท้ายต้องสืบสวนต้องไปพูดคุยกับตัวเจ้าของแอปโดยตรงเลยไหมอาจารย์
โอเค ครับอันอันนี้ถ้ามโนนะถ้ามโนเนี่ยเขาเกี่ยวข้องกันแน่นอน
ครับ
ไม่มีสิทธิ์เลยจะมาลงแอปโดยที่เจ้าไอ้เจ้าของไอ้โทรศัพท์ไม่ยอมอ่ะ
อืมอืม
อืม
เขาต้องมีดีลกันอยู่แล้ว
อืม
แต่ดีลนั้นเขาจะเปิดเผยหรือเปล่าหรือดีลนั้นเป็นดีลยังไงอันนี้เราไม่รู้
อืม
แต่
แต่การที่เจ้าของแอปกับบริษัทโทรศัพท์มือถือเขาลงมาจอยกันเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ครับ
มือถือทุกค่ายก็มีเบราว์เซอร์ของตัวเองถูกไหม
ใช่ครับ
ถ้าผมโหลด Windows มันก็มีไอ้ตัวตั้งแต่ Internet Explorer มาเลยถูกไหม
ครับ
ถ้าผมใช้มือถือของ Google ก็มี Chrome มาถ้าใช้ iPhone ก็มี Safari มา
ค่ะ
ครับ
เขาก็ต้องมีดีลกันอยู่แล้วแต่เผอิญไอ้บริษัทที่ทำเบราว์เซอร์กับบริษัทที่มาทำมือถือบริษัทเดียวกันก็จบแต่ในไอ้บริษัทที่ทำโปรแกรมกู้สองตัวนี้ผมว่าไม่ใช่บริษัทมือถือสองบริษัทที่คุณบอกมา
อา อืม
เขาต้องไปดีลกันหลังบ้านเขาต้องมีสัญญาทางการต้องขอดู
อืม
อืม
ต้องขอดูสัญญาฉบับนั้นว่าเขาดีลอะไรกันถ้าคุณโปร่งใสจริงคุณต้องเปิด
อืม อืม
อืม
คุณต้องเปิดให้ดูว่าคุณดีลอะไรกันถ้าคุณเปิดแล้วลูกค้าคุณก็ใช้บริการคุณต่อก็คลายสงสัยแต่ตอนนี้ลูกค้าเดาละลูกค้าไม่กล้าใช้มันเป็นประโยชน์ของคุณเองที่คุณต้องมาเปิดให้มันโปร่งใสเพราะว่าเพื่อลูกค้าจะได้ใช้บริการคุณต่อถ้าคุณมาแบบงุ้งอิ้งไปบอกข้อมูลเนี่ยไม่ชัดเนี่ยลูกค้าเขาจะไม่มีความมั่นใจ
อืม อืม ครับ
อืม
อันนี้เขาต้องทำอยู่แล้วครับ
อ่ะ
ผมเชื่อว่าเขารู้อยู่แล้วครับผม
อีกสี่สิบแปด
อ่ะนะครับ
ชั่วโมงรู้เรื่องอาจารย์บอกแล้ว
เดี๋ยวต้องรู้เรื่องเออ
จะได้เห็นนะคะทั้ง
ครับรอนิดหนึ่ง
ค่ะ
ใจเย็นๆ
รอนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาคุยกับอาจารย์ใหม่
นะครับอ่ะพวกเราต้องอดทนรอกันหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวไม่ต้องห่วงเพราะสงสัยว่าตัวเจ้าของแอปเราจะได้มีความเข้าใจในเรื่องนี้ไหมว่าเขาคุยอะไรกันไว้หรือว่าเจ้าของแอปเป็นไอเดี๋ยวไปถึงตรงนั้นแน่นอน
สอบก่อน อืม นะคะ
นะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์ปริญญาหอมอเนกมากๆนะครับที่มาให้ความรู้แล้วก็สละเวลาให้กับรายการฐานทอล์คขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
ขอบคุณอาจารย์ค่ะ
อาจารย์
สวัสดี
ยินดี
สวัสดี
ค่ะ
ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับ เอาละนะครับสรุปก็คือเดี๋ยวรอดูว่ามันจะไปถึงไหนได้บ้างนะครับแต่ไม่ต้องห่วงว่าตัวแอปกับตัวผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือเขาจะต้องมีการดีลกันอยู่แล้วเหมือนเวลาเรา search engine default เวลาเรา search ใน Safari ในอะไรก็ตามแล้วมันขึ้นเป็น Google อ่ะ Google เขาก็บอกเลยว่าเขาดีลกับทางด้านของ iOS มา
ใครที่มีแอปนี้อยู่ตอนนี้นะคะสามารถเข้าไปที่ตั้งค่าแล้วปิดการอนุญาตทุกอย่างก่อนได้
เออ ไปปิดก่อนนะฮะปิดได้เลยนะครับ
อืม นี่คือวิธี
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ